สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pro Car Reviews วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะยอดนิยมของคนไทยอีกหนึ่งรุ่นอย่างดอกจันดอกจัน Isuzu D-Max ดอกจันดอกจันที่มาพร้อมการปรับโฉมและสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนแบบเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภายนอกที่ดูดุดันทันสมัย หรือขุมพลังที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ Isuzu D-Max รุ่นล่าสุดนี้ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของรถกระบะเอาไว้อย่างครบถ้วน แต่ได้มีการปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวและดุดันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมที่ดูทันสมัยและไฟหน้าแบบ bi-LED โปรเจคเตอร์ที่เพิ่มความหรูหราและการมองเห็นในเวลากลางคืนได้อย่างยอดเยี่ยม เส้นสายของตัวถังมีความเฉียบคมมากขึ้น ให้ความรู้สึกถึงความแข็งแรงแต่ยังคงสไตล์สปอร์ตไว้อย่างลงตัว ไฟท้ายแบบ LED รูปตัว U ก็ช่วยเพิ่มความทันสมัยให้กับท้ายรถ และในบางรุ่นย่อยยังมีการเพิ่มล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่ดูเท่และลงตัวกับตัวรถมากขึ้น สำหรับตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบตอนเดียว แคปและ 4 ประตูรองรับทุกความต้องการของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสายบรรทุกหรือสายครอบครัวก็เอาอยู่ครับ พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Isuzu D-Max ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ยอดนิยมของ Isuzu อยู่แล้วสำหรับเครื่อง 1.9 D Blue Power Gen 2 ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตร ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปและประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม แต่ถ้าใครต้องการพละกำลังมากขึ้น รุ่น 3.0 DD Blue Power Gen 2 ก็จัดเต็มด้วยกำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ซึ่งเหมาะกับงานลากจูงหรือการใช้งานที่ต้องการแรงบิดในรอบต่ำ ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมโหมดการขับขี่ Revtronic ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองดีขึ้น มีระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อให้เลือกในหลายรุ่นย่อยระบบช่วงล่างก็ปรับจูนใหม่ให้การทรงตัวดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยทางฝุ่น เข้ามาดูภายในกันเล็กน้อยครับภายในห้องโดยสารของ D-Max ยังคงเน้นความแข็งแรงทนทานแต่มีการออกแบบให้ดูพรีเมียมมากขึ้น โดยเฉพาะในรุ่น V-Cross ที่ตกแต่งด้วยโทนสีเข้มและวัสดุแบบ soft touch หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบความปลอดภัยครบถ้วนเช่นระบบเบรก ABS EBD กล้องรอบคัน ระบบเตือนจุดอับสายตา และถุงลมนิรภัยสูงสุด 6 ตำแหน่ง ส่วนเรื่องราคานั้น Isuzu D-Max มีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น Spark ที่เหมาะสำหรับงานบรรทุกหนักเริ่มต้นประมาณดอกจันดอกจัน 5.2 แสนบาทดอกจันดอกจันไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง V-Cross 4x4 ราคาอยู่ที่ประมาณดอกจันดอกจัน 1.2 ล้านบาทดอกจันดอกจันแล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม ต้องบอกเลยว่าราคานี้ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ สรุปแล้ว Isuzu D-Max เป็นรถกระบะที่เหมาะกับคนไทยแทบทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่ต้องการรถไว้ใช้งาน หรือผู้ที่มองหารถสำหรับใช้งานส่วนตัวที่มีทั้งความแรง ความปลอดภัยและความสบายครบครัน ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่ไว้ใจได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง D-Max คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Pro Car Reviews ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่รีวิวหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ